ทุกคน ทุกคนคะ มื้อนี้พุ่มพวงสิมานอนนานะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเถียงนาพุ่มพวงนะคะ หลังจากที่พุ่มพวงบ่ได้มานอนเป็นเวลาปีกว่าๆ แล้วนะคะ ที่บ่เคยขึ้นมานอนข้างบนแบบนี้จักเทื่อนะคะ มื้อนี้พุ่มพวงมาทำความสะอาด อยากมานอนนานะคะ เพราะว่าบรรยากาศก็ดี บรรยากาศอยู่นา แล้วก็บ่ต้องเปิดแอร์ให้ยุ่งยากเลยค่ะ เพราะว่านอนแบบนี้เราก็เปิดหน้าต่าง รับแสง รับอากาศ รับบรรยากาศ เย็นสบายดี บ่ต้องเปลืองแอร์อยู่บ้านนะคะ นอนไฮ่นอนนา เถียงนาหม่องนี้นะคะ สร้างมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าแทบสิบ่ได้ขึ้นมานอนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็แค่เอาเก็บของไว้ของซื่อๆ นะคะ มื้อนี้พุ่มพวงคิดจั่งใดบุค่ะ ก็คืออยากมานอนนานะคะ อยากนอนนาลองเบิ่งว่าสิเป็นแบบใดนะคะ คือว่าสิมีฝันอีหยังที่ดีบ่ จั่งซี้ ประมาณจั่งซี้นะคะ สาเหตุที่มานอนเนาะค่ะ แบบว่าอยากให้เจ้าที่เพิ่นมาเข้าฝัน ให้พุ่มพวงโชคดี หรือดลบันดาลใจ ให้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เพิ่นมาเข้าฝัน ให้มีโชคมีลาภตลอดไปนะคะ ทุกคนค่ะ พุ่มพวงก็เลยมาทำความสะอาดก่อนสินอนนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเช้ากันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ว่าตื่นเช้าขึ้นมาสิฝันดีตามที่พุ่มพวงขอบ่นะคะ มื้อนี้พุ่มพวงตั้งใจมาขอเพิ่นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่อยู่ปกปักรักษาบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนค่ะ พุ่มพวงอยากขอมีโชคมีลาภนะคะ ให้พุ่มพวงมื้ออื่นเช้า ให้ฝันดีนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มื้อนี้ได้โอกาส 1 ปีเต็มๆ ที่ไม่เคยขึ้นมาข้างบนบ้านเลยนะคะ ก็คือพุ่มพวงสร้างไว้เป็นเวลา 10 ปี แต่ไม่เคยขึ้นมานอนข้างบนนะคะ คืออาจจะ 3-4 เดือนครั้งหนึ่งอาจสิมีอยู่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็บ่มีของหยังใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าของนี่จะเอาไว้ในบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้พุ่มพวงสร้างเป็นแบบเถียงนา เอาไปเอามาบ่แม่นเถียงนาแล้วค่ะ เกือบจะเท่าบ้านแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ฤกษ์ดีนะคะ ก็อยากทำความสะอาดก่อน เพราะว่าบ้านไม้มันรักษายากนะคะ ทุกคน บ้านไม้เนี่ยรักษายากมากเลยกว่าบ้านปูนนะคะ หยากไย่เป็นขี้ฝุ่นเต็มแบบเนี้ยค่ะ เห็นบ่ เพราะว่าเอามาหลบฝนหลบแดดนะคะ ยามเฮามาตัดหญ้าทำสวนหรือมานอนเล่น แขวนอู่ ประมาณนี้นะคะทุกคน อีกส่วนหนึ่งก็สิเป็นแค่สวนกับที่พุ่มพวงเฮ็ดฟาร์มกบ ฟาร์มกบสิอยู่บริเวณฝั่งพุ้นนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เปิดประตูเข้ามา ทางเข้ามานี่เป็นบ้าน แล้วก็เป็นสระสองสระ เอาดินมาถมจากใส่บ้านตรงนี้นะคะ ทุกคน ขุดสระมาสองข้าง มาถมใส่สร้างบ้านตรงนี้ แล้วฝั่งพุ้นบ่ได้จกดินมา พุ่มพวงก็เฮ็ดเป็นฟาร์มกบนะคะ ที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นฟาร์มกบอยู่ทางพุ้น แล้วก็สวนตรงพุ้นเพิ่นก็สิเฮ็ดมันนะคะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนะคะ ทุกคน ก็สิว่างเปล่านะคะ ทุกคน มื้อนี้พุ่มพวงเลยว่าอยากมานอนนา ก็เลยทำความสะอาด ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มกว่าๆ แล้วนะทุกคน แต่ก็กวาดไปทุกคน จะนอนตรงนี้ กะไว้ว่าจะนอนตรงนี้นะคะ ทุกคน หันหัวไปทางทิศหยังเนาะนี่ เพิ่นเอิ้นทิศตะวันออกบ่
ทิศเหนือ
ทิศเหนือ ปกติแล้วนอนฝั่งพุ้น บ่รู้ว่าฝั่งพุ้นเอิ้นว่าทิศหยัง สิเอิ้นบ่เป็นดอก พุ่มพวงเอิ้นบ่เป็น
ตะวันออก
ทิศตะวันออก มื้อนี้สินอนทางทิศเหนือนะคะ ทุกคน นอนแบบไม่ต้องกางมุ้งนะคะ ทุกคน ไม่ต้องกางมุ้ง นี่กวาดเลย กวาด กวาด เสร็จแล้ว ลำดับแรก เอาสาดมาปู นี่ แบบง่ายๆ นะทุกคน ต้องยากมากไหม ไม่มีพิธีรีตองอะไร สบายสบาย ยังไม่มีหมอน แค่นี้แหละทุกคน ไป บ๊ายบาย